สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขาพบช่างเกมนะครับ เอาถ่ายทำเลคนมึงฝนกำลังสิมาถ่ายทำเลดีตากออกนะครับ หน้าประมาณ60ไร่นะครับ ออกมา3คันนะครับ1 2 3คนครับ คัน70นะครับ ครับนี่แหละกับบ้านๆนะครับ คนภาคอีสานก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ผมก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิเฮ็ดหยังเนาะมีแต่นาเนาะครับ มีแต่นามีแต่ไร่พูดอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ล่ะก็เรียกว่าคันนี้ล่ะประมาณบ่าย 3พอดีนะครับ60ไร่หรือคันละ20ไร่นะครับเอา คุยหลายประเทศนี้สิมาขายรถเก็บมาแล้วขายรถประเทศเนี่ย นะครับผู้ใดเอาไปใส่ไปสอยก็เอาไปเลยนะครับราคาก็จะคุยกันที่หลังนะครับ เจอใจให้ฟรีนะครับ เอา คันนี้มาไม่ตากล้องเขา เอาเกียร์ท้ายไงรถพอรถมันฮ้อนอยู่นะ รถมันฮ้อนมันหยังทำดับจักเสีย คันนี้นะครับเป็น L5018 SP จดทะเบียนปี65นะครับจดทะเบียนปี65ย้ำมาปี65เลย นะครับ มึงรถเชียงแน่นเชียงนิ่มนิ่มเลยเพราะว่า ระบบการใช้งานผมเอาสุดยอดแล้วพี่น้องมึง เอามาลองคันเลย นี่ล่ะ น้ำกับยังแน่มึงเสีย อยากกี่ต้มเนี่ย เอาบ่ไปยังค่อยล้างออก เอาเบียร์ นะครับขาวชั่วโมง เนี่ย ชั่วโมง2,600มึงเกียร์คำพร น้ำมันนะ นี่ละ2,600เชียงแน่นนะครับรถคันนี้งามเลยนะครับพี่น้อง รถคันนี้ เปิดราคาเลยนะครับผมเปิดราคาเลยว่าผมเห็นงานแล้วเอาไปใส่ต่อรถพวกเจ้าอ่ะ นะ ราคา เปิด บ่แพงปี65กันเจ้าไปออกจากร้านก็อยู่ประมาณอุปกรณ์3ชิ้นก็จะประมาณ8-9 แสนนะครับ ผมเปิดไปเลย490,000นะครับอุปกรณ์3ชิ้น490,000นะครับย้ำว่ารถปี65นะครับรถได้2ปี นี่ปีที่3ปีนี้นี่ สีไทยหน้าปีนี้ล่ะ เอามาทดลองก่อนสีลงขายนะครับนี่ล่ะสภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวล่างออกงามกว่านี้นะครับนี่แหละรถคันนี้นะครับเป็น L5018 SP นะครับรถคันนี้เป็น SP อุปกรณ์3ชิ้นเด้อพี่น้องเด้อราคา490,000ครับพี่เฮา รถคันนี้ที่เดิมเหมือนกันนะครับรถคันนี้เป็น L5018 เด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับอุปกรณ์2ชิ้น เปิดไป380,000เอาไปเลยนะครับ380,000มึงมาชกชั่วโมง ชั่วโมง2,800พอดีว่ะ ไถหน้าน้ำ2,800นี่เกียร์ก็มอนปกติทุกอย่างนะครับ ยศน้ำผมปกติเกียร์ดีเกียร์ดีนะครับทดลองไถให้มึงเอามึงทำเลไถนะครับนี่ทั้งไถทั้งลำนี่ละ ประมาณนี้เนาะนี่เขาว่ามึงรถ70อ่ะ ส่วนข้างหลังเทิงนะ นี่แหละครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ผานเปลี่ยนใหม่เด้อ ใบนะครับ ใบเต็ม ผาน 6 ใบ 24 นะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ก่อนลงนานะพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละ คนอีสานเฮา ภาคอีสานกันบ่เฮ็ดนาสิเฮ็ดหยังเนาะ ฝนก็มาเด้ บ่แม่นคนบ่แล้งเด้ ไผว่าภาคอีสานแล้ง เจ้าเบิ่งฝนนะครับ ฝนกำลังสิมา เอามึงคันนี้นำกันนะครับ คันนี้เอามาก็บ่ทันได้ล้างนะครับ ใหม่ๆ เลย เอาสิขายตามสภาพนี้เลยนะครับ นี่ขายตามสภาพนี้เป็นผานพ่น ใบผาน 6 นะครับ เอามาเบิ่งรอบคันก่อนเฮา เสียงดีนะครับ สีเดิมยางใหม่นะครับ ยางดอกยาง ตัวนี้เปลี่ยน แต่ผมมียางให้ ยางเต็ม ผมอาจจะเปลี่ยนให้นะครับ ผมเอามาไถนาซอยกันก่อน เพราะว่านาก็บ่หลายปานใดดอก ต้องฟ้าวซอยกันจักหน่อยนะครับ นี่แหละก็ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้เป็น M70 M7040 นะครับ รถ M70 นะครับ บอกง่ายๆ ถ้าเป็น M70 บอกก็มีแตกจักหน่อยนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนี้ เอาไปเลย 355,000 นะครับ สภาพนี้ สภาพนี้สีก็สีบ่งามปานใด แต่ถามว่าเครื่องดีบ่ เครื่องดีนะครับ บ่ไอบ่หยัง ระบบเครื่อง ระบบไฮดรอลิกขึ้นปกตินะครับ พอผมเอามาทดลองไถเกรดเบิ่ง พูดเอาปั้นคูนแท้ทั้งปั้นหมู่นั่นแหละครับ ปั้นเบิดซุอย่างนะครับ ปรับที่ปรับหยังนะครับ คันใหญ่ คันใหญ่มันเฮ็ดง่ายนะครับ มันเฮ็ดดี มันดันดินดีนะครับ นี่แหละ 350,000 เอาไปเลย สภาพนี้นะครับ สิล้างให้อยู่ดอก แถมยางใหม่ ยางหน้าใหม่สองเส้นนะครับ เอา สภาพนี้เด้อ ผู้ใดเห็นคลิปก็สิลงมื้อนี้แหละ สิลงให้เบิ่งนะครับ พุ้นน่ะ หัวหน้าใหญ่ ทีมงานเลี้ยงอีหลานนะครับ พุ้น ถือน้ำมาหว่านข้าวนะครับ ไปว่าภาคอีสานแล้ง เจ้าไปเบิ่งโลด ฝนกำลังสิมานะครับ นี่ล่ะ สภาพนี้ คันว่าเว้าหลายก็เว้าหลายล่ะ เอาไปเลยคันนี้นะครับ พิกัดของผมก็อยู่บ้านดงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านดงน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คนร้อยเอ็ดนะครับ พูดจริงทำจริงนะครับ ภาคอีสานเฮานี่บ่เคยแล้งนะครับ บ่เคยแล้ง บ่เคยแล้งฮอดน้ำใจ ฝนฟ้าอากาศก็บ่อึดบ่อยากนะครับ คันฮอดฤดูฝนฤดูเฮ็ดนา ฝนเทวดาใจมากพุ้น โอ้ เทิงบั้งไฟ เอา นี่ล่ะ 350,000 เอาไปคันนี้ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ